สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดเพ็ญ เพชรแสงตะวัน ABG มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อย มื้อวานนี้อีหล่าน้อยได้แสดงเป็นนางเอกเด้อพี่น้องเด้อ งามคัก เป็นตาฮักตาแพงเด้ บัดนี้เป็นสาวแล้วเด้ ได้แสดงเป็นนางเอกสองเรื่อง <laughs> พี่น้อง แสดงเป็นนางเอก ก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นนางเอกเพลงของเจ้าของบ่คะ เนาะ ถือว่าได้เป็นนางเอกเนาะ นี่คือเรื่องที่สองเด้ เรื่องนี้ก็ได้แสดงเป็นนางเอกนะคะ คู่กันกับต้าวหยองเนาะพี่น้องเนาะ ต้าวหยองของระเบียบวาทะศิลป์ โอ้ย ได้เป็นเกียรติหลายเนาะ ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ที่สิย่างก้าวไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นได้มาแสดง MV คู่กับอีหล่าน้อยเฮา ก็คือเพลง เอาบ่แฟนสิเป็นให้ว่าซั่น ของพระเอกวัดศิวดลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ได้รับทำการถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อย อีหล่าน้อยเฮาก็เป็นตาฮักตาแพง เดี๋ยวจั่งใดก็คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใน เพิ่นสิปล่อยวันที่ 24 ธันวาคมที่สิฮอดนี้นะคะ ตามติดเรื่องราวของ MV อีหล่าน้อยเนาะ เป็นกำลังใจให้กับพระเอกวัดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นได้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ ประกาศแสนยานุภาพเด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่คะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมของอีหล่าน้อย โอ้ ได้ภาพสวยๆ งามๆ มาฝาก ความเป็นนางเอกเป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้ว่าเป็นการจับมือร่วมกันกับหลายศิลปินมาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคือการก็เอิ้นว่า เป็นการมาแสดงตัวตนซะก่อน ความหมายการมาลง MV ร่วมกันเนี่ยก็คือเป็นการมาเปิดตัวเนาะ กับศิลปินต่างๆ มาหลากหลาย จากหลายทางคณะเนาะ แอดเพ็ญเองก็บ่ทันได้เห็น MV เต็มเนาะ จั่งใดก็คอยเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องราวของเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ เป็นเพลงของพระเอกวัดนั่นเองนะคะ เพิ่นสิปล่อยวันที่ 24 ธันวาคมนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ บัดนี้ส่วนเรื่องราวของอีหล่าน้อยบัดนี้ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ก็คอยติดตามลุ้นว่าผู้ใดสิมาเป็นนางเอก MV นะคะ เพราะสิมีการแสดงโศกเศร้าเมาเข้าน้ำตา โอ๊ย บอกเลยว่าก็คอยรับชมแล้วกันเนาะ แต่บอกว่าสุ้มเสียงของการฮ้องเพลงโศกเพลงเศร้าของอีหล่าน้อยนี่ก็สุดยอดอีหลีนะคะ ก็ได้ยินว่าได้ต่อว่าต่อขานให้พ่อพอสมควรว่าเฉพาะท่อนเดียวนี่เอาแบบสุดๆ นับบ่ถ้วน อีหล่าน้อยก็เฮ็ดออกมาได้ดีเต็ม 100% เพราะว่าพ่อโจเป็นผู้คุมในการบันทึกเสียงนั่นเองนะคะ โอ๊ย บอกเลยว่าปล่อยทีเซอร์ออกมา เฮาก็เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายๆ เนาะพี่น้อง มันบ่แม่นจั่งซั้น อีหล่าน้อยบอกว่าจักว่าจักรอบ จนว่าสิใจถอดพุ้นเด้ว่าซั่นนางว่าเนาะ บอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพลงนี้ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง อีหล่าน้อยสิฮ้อง สิปล่อยเพลงวันที่ 26 ธันวาคม พร้อมกันนี้ก็มีการเดิมพันจากพ่อนะคะ ก็คือถ้าหากว่าติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 ชั่วโมง พ่อสิให้ 50,000 บาทว่าซั่นว่า ไอ้เพชรก็ยังเว้าความเก่าอยู่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นเรื่องราวของการทำสถิติใหม่ ถ้าหากว่าติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 ชั่วโมงได้อีหลี ถือว่าประกาศแสนยานุภาพของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียว FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเลยเนาะพี่น้องเนาะ คำว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็น FC ของสู่ผู้สู่คนในวงเด้ ต้องซ่อยกันเด้ เอิ้นว่าประกาศแสนยานุภาพ เพื่อให้อีหล่าน้อยติดหนึ่งมาแรง ซึ่งอีหล่าน้อยก็คือศูนย์หน้าของวงนั่นเอง ถ้าติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 ชั่วโมง มันเป็นเรื่องราวที่สิเว้ากล่าวขานกันออกไปอีกทั่วโลกเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง นั่นคือความหมายคือ FC ของอีหล่าน้อยบ่แม่นมีแต่ชาวไทย ตอนนี้ต่างประเทศก็บอกเลยว่าเบิดประเทศ เบิดทั่วโลกแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกว่าถ้าอีหล่าไปปล่อยเพลง คาดว่าบ่ได้มีตั้งแต่ไทเฮาเด้ บ่ได้มีแต่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ บ่แม่นมีแต่ FC อีหล่าน้อยเด้ ถ้าหากว่าประกาศแสนยานุภาพได้ในครั้งนี้ อีหล่าน้อยก็โด่งดังระดับโลกอีกครั้งเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 26 ธันวาคม 9 โมงเช้านะคะ ปล่อยออกไปเมิดมื้อเมิดเว็น แต่ชั่วโมงแรกจะต้องติดหนึ่งมาแรงให้ได้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องรางวัลเป็นเรื่องของแถม แต่เรื่องราวของการทำสถิติใหม่เนี่ยมันสุดยอด แม่นบ่คะ ตรงนี้ต้องซ่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อยกันเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ให้เป็นของขวัญรางวัลสำหรับปีใหม่นี้ว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั่นก็แล้วกัน แล้วสำหรับวันที่ 26 อีหล่าปล่อยเพลง ตกแลงมาก็มีการแสดง เมื่อมีการแสดงมื้อนั้นคือมื้อเพิ่นสิเปิดกลุ่มปิดมื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดสนใจกลุ่มปิดวันที่ 26 ฮอดวันที่ 3 มกราคม 26 ธันวาคมถึงวันที่ 3 ข้ามปีไปเลยนะคะ รวมเบ็ดเสร็จ 9 วันนะคะ 9 มื้อ 999 บาท ซื้อเหมาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจกันแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นการสะเดิดในช่วงปีใหม่นะคะ ศิลปินรับเชิญก็สิมีแมน มณีวรรณ สิใส่ชุดเพชรพร้อม เพชรสหรัฐสิใส่กางเกงในตัวเดียว <laughs> แม่นอีหลีติ เนาะ เดือนเพ็ญอำนวยพรก็สิมาเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสามคนสามท่านศิลปินดังระดับหลักๆของประเทศเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า 9 วัน 999 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มปิดติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ สะเดิดกันให้เต็มที่ในช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดเสียก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกหลายคนหลายท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมคลิปของแอดเพ็ญก็ขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์นะคะ กดแชร์ออกไปนะคะ ถ้าหากว่าแชร์ก็ขอให้พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยนะคะ ติดตามด้วย ABJ ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ กดเอาปั๊บโลดถ้าเห็นขึ้นมาเนาะ นั่นคือช่องของแอดเพ็ญนะคะ ท้ายนี้ก็บอกเลยว่ามีพระเอกรูปหล่อที่สุด แล้วก็เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกเลยทีเดียว เพิ่นได้มาฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะ ขอให้ทุกท่านเชิญติดตามรับชมคลิปท้ายคลิปนะคะ เป็นคลิปที่เพิ่นมาฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนั่นล่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ